สวัสดีครับ สวัสดี ซีแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็มาคุยกันกับช่างต้อมนะครับ ประชาสัมพันธ์ สุดท้ายของเดือนเมษาเนาะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยหมด ทุกชิ้นทุกใบเนาะรอ รถมาเอารถมา รับรอจัดส่งวันที่ 22 เมษายนนะครับ ก็จะไปพานทอง ก็น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนก็น่าจะได้สินค้าเนาะ ก็วันนี้มาพูดสักไม่เกิน 10 นาทีเนาะ ใบแรกของใครเนาะ ก็ ผมก็จำไม่ได้ว่าของใครเนาะแต่ถ้าใครได้สั่งมาทรงนี้ทรงนี้ก็ รอรับได้เลยนะ ใบแรกนะครับ อันนี้ทรงกองยักษ์เนาะเสร็จเรียบร้อยเนาะ ความสวยงามก็ไปดูตาม ในคลิปที่ผมลงไว้เนาะอันนี้หนึ่งใบไปแล้วนะครับทรงกองยักษ์ ใบที่สองก็กรงนกเขาชวา ไอ้กรงพาต่อฟักทองเนาะที่สั่งมา ก็ทำให้เรียบร้อยเนาะโอเคพ่นสี เรียบร้อยเนาะ เจ้าที่สามก็คือทรงกอง3ใบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่สั่งมา3ใบ โอเคนะครับ ใส่คอนไม้ประดูทั้งใบ รอบหน้าอาจจะมีไม้เนื้อแข็งประกอบไปด้วยนะครับเพราะว่าไม้ประดูยังไม่ได้ตัดเลย ตัดแล้วก็ต้องมารอให้มันแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง ทรงกอง3ใบนะอันนี้3ใบนะ ก็เหมือนกัน ทุกใบเนาะ ต่อไปก็ฟักทองเหมือนกันทุกใบ เนาะ อันนี้3ใบของใครเนาะได้สั่งไว้ อันนี้มี3ใบ อันนี้พ่นสีเรียบร้อยเนาะ ใส่ อุปกรณ์ครบภายใน โอเคครับ สุดท้าย คือบอลลูนนี่2ใบ ก็คนละเจ้าเนาะ อันนี้ไปภูเก็ตนะตัวนี้หัวมันจะใหญ่ บอลลูนเนาะ อันนี้ไปภูเก็ตนะครับ อันนี้ไปภูเก็ต โอเคนะครับ แต่รอบหน้าจะทำหวายเนาะ ก็รอติดตามเนาะว่ามันจะเป็นยังไง ก็ที่ ทำเครือไม้ก็เพราะมันราคามันจะถูก ถ้าหวายมันราคามันจะ ครึ่งต่อครึ่งนะครับมันจะแพงขึ้นไปเยอะ โอเคนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกใบหนึ่งทรงกองเนาะ ทรงกองนี้จะมี3ใบเจ้าเดียวที่สั่งมาแต่ใบที่4ผมจะดึงจากเดือนของเดือนพฤษภามา วันนี้น่าจะเสร็จน่าจะทันอยู่วันที่22เนาะ โอเคนะครับก็รอรับได้เลย ตรงนี้อีกใบหนึ่ง ทรงกองเนาะ ก็ตามราคาเนาะแต่ถ้าทำหวายมันจะใช้เยอะ หวายใช้เยอะมาก แล้วก็ อันนี้ใช้อยู่1 2 3 4 3 6 6เส้น6เส้นนี่ถ้าตีเป็นเมตรไป เส้นละเมตร50เมตร40มันก็ตีไป2 4 6ก็ประมาณ7เมตร7 ถึง 8เมตรเนาะก็ยาวอยู่ ก็ถือว่า ใช้หวายเยอะอยู่ แล้วก็ ถ้าทำทรงกองตัวนี้เสร็จก็จะทำหวายเลยนะครับ จะทำหวาย เดี๋ยวติดต่อกลับ มาหาผมนะ ลูกค้าภูเก็ตที่จะสั่ง ฟักทอง4คู่แล้วก็ ทรงกองยักษ์ เนาะ เดี๋ยวผมจะคุยกับน้องท็อปว่า ตกลงราคาเท่าไหร่เพราะว่า ทรงกองนี่ 2,500 ถ้าทำหวาย ก็ถ้าเป็นฟักทองลายชมพู่ผมจะเพิ่มขึ้นมาอีก เนาะแต่อุปกรณ์ผมก็จะเอา อุปกรณ์ที่ดีกว่านี้ใส่ให้อยู่ โอเคนะครับ ก็ไปคุยตกลงราคากับน้องท็อปดูว่า ราคาคุยกัน เพราะว่ามันต้องเฉลี่ย ว่าอุปกรณ์มันจะได้ลงทุนเยอะ แล้วก็เราก็ขายไปตามราคาแล้วก็ความยาก แล้วก็ความสวยงาม เนาะ ไม่เอาเปรียบกัน เพราะค่าขนส่งมันก็ขึ้น ค่า ผลิตภัณฑ์ค่า สี ค่าไฟค่าโน่นนี่นั่นมันขึ้นหมดเนาะเราก็ต้องขึ้นไปตามเพราะฉะนั้นอยู่ไม่ได้ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว ไปติดตามตอนวันที่ส่งเนาะวันนี้ไม่มีอะไรก็สวัสดีครับ